เราเป็นคนอุตรดิตถ์ซึ่งไม่เคยมาลับแล
มาแต่ว่าไม่ค่อยได้มาทางนี้ไง
ไม่ ใช่
เขียนคงเขียนไม่พอ
มีเวลา5 นาทีในการถ่ายรีวิวทันไหม
สวัสดีฮะเพื่อนๆ วันนี้ลุงแบดกับจารุก็จะพาเพื่อนๆ มารู้จักกับกาแฟสามัญ ปกติเราเจอแต่กาแฟที่เป็นเครื่องที่ทำโดยอัตโนมัติฮะ แต่วันนี้ร้านสามัญมีการชงกาแฟที่แบบว่าแตกต่างออกไป จาก feel ของเครื่องอัตโนมัติ มาดู feel ของการทำมือ และสิ่งนี้เรียกว่า Fresh ฮะ วันนี้ลุงแบดกับจารุก็สั่งเมนูที่เรียกว่า Caramel Macchiato กับเอสเพรสโซ่เป็นวิธีการทำที่แบบว่าจึ้งมากฮะทุกคน ดูสิฮะ ดูการกดของเขา ใช้กำลังที่ฝึกมาจากวิทยายุทธการชงกาแฟถึง 108 ปี
3 ปีแล้ว
3 ปีแล้ว
ใช่
ขายตรงนี้ตลอดเลยไหมคะ
ใช่ครับ
เปิดร้านกี่โมงคะ
10 โมงถึงบ่าย 3ครับ วันธรรมดานะ
ขาย
เสาร์อาทิตย์หยุด
ขายอยู่ตรงไหนคะ ถนนศึกษาพันธ์ไหมคะ
ก่อน ถึงประตูเมืองลับแลตรงข้ามกับก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
โอเค
นี่เราไม่ได้มาลับแลกันนานแค่ไหน กาแฟชามัน กาแฟสามัญ